สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หลอดสิพามาเลาะเบิ่งให้มันพี่น้องให้มันอายุสามเดือนก็กว่าสิสี่เดือนนี่นะพี่น้อง ว่าใส่ปุ๋ยสูตรใดครับ นี่นะครับพี่น้อง ปลูกเดือนพฤศจิกาครับพฤศจิกาท่านว่ามกรากุมภานี่ครับกุมภายังว่าท่านเต็มเดือนอยู่พี่น้อง นี่ครับ ปลูก ก่อนเจียวเขา จัก สามสี่มื้อนี่นะพี่น้องเจียวเขาครับ แต่ปลายเดือนพฤศจิกานะพี่น้องเนาะมาเบิ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ แล้วเบิ่งเงาพี่น้องเบิ่งหัวครับ มันเป็นไงครับ นี่หัวใหญ่หัวหน่อยซ้ำได้พี่น้อง นี่ครับพ่อใหญ่หลอดขวดให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หัวกับบ่ท่านใหญ่ครับหรอกพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างเนาะครับเนาะ นี่ครับ กำลังสร้างหัวพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ที่ปลูกพี่น้อง ข้างใต้กับปลูกทั่วเกี่ยมไปจังซี่แหละพี่น้องน้ำขางให้ นะครับ สามเดือนก็กลัวว่าท่านถึงสี่เดือนเนาะพี่น้อง นะครับ นี่ครับพ่อใหญ่หลอดจะขวดให้เบิ่งพี่น้อง นะครับ เนี่ยพี่น้องหัวกำลังสางหัวครับนี่ นี่ครับ นี่นะพี่น้องกำลังสางหัวครับ อีก สามสี่เดือนก็ได้กู้พี่น้อง ไปเลาะไปเบิ่งกับพ่อใหญ่หลอดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะพี่น้อง ที่แรกก็ใส่ปุ๋ยสูตรยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์แล้วพี่น้อง แต่ว่า ฝนตกมามืออาทิตย์ว่างหันเลยเอาปุ๋ยสูตร ศูนย์ตบท้ายด้วยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับ เดี๋ยวจะท้ายให้เบิ่งเม็ดปุ๋ยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ พี่น้อง เป็นไห้มันกระเทินครับพี่น้อง ติดกับไห้หน้านี่ครับไห้หน้าครับไห้หน้าเพิ่นเบิกไม้ครับนี่ ฝนตกมากกันไห้หน้าซุ่มนี่ขังน้ำครับ ไห้นี่ก็หึ่มไปเบิดได้พี่น้อง จำเป็นต้องได้กู้ครับ พฤษภานี่ต้องกู้พี่น้องบ่กู้บ่ได้ครับบ่ซั่นก็เน่าเบิดครับ ก็ไล่เบิ่งพี่น้องจักเดือนครับปลูกพฤศจิกาฮอดพฤษภาครับ ครับ นี่นะครับ เม็ดปุ๋ยพี่น้องนี่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับ กายังก็ได้พี่น้อง พ่อใหญ่หลอดที่ขวดในเบื้องครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องหัวพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับนี่ กำลังสร้างหัวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเม็ดปุ๋ยครับนี่ แดงๆนี่ครับ สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับพี่น้อง หลังจากใส่ปุ๋ยเกลือตั้งแต่ มัน ออกที่แรกๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ฝนตกมากก็เลยใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์พี่น้อง นะครับเม็ด นี่แหละครับพี่น้อง ถ่ายภาพพี่น้องเลาะเบิ้งครับนี่ มันสามเดือนก็กลัวสี่เดือนนี่ครับนี่ ครับ ย้อนแสงจังหน่อยครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับปุ๋ยเม็ดปุ๋ยพี่น้อง นะครับ ปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์พี่น้อง ที่แรกๆกับ ใส่ปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เรื่องกันครับ เบิ้งหัวพี่น้อง กำลังที่สร้างหัวครับนี่ เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ครับแนะนำให้ใส่พี่น้อง ลองเบิ่งครับ ได้ผลบ่ได้ผลก็ลองเบิ่งครับแต่ว่าพอเนี่ยหลอดใส่จังสี่แหล้วครับนี่ ทางไอ้ คลองใช้สามหมอทางอุดร ใส่แต่ปุ๋ยเกลือนี่ครับ ฝนตกห้วยมากก็จะเอาปุ๋ยเกลือสั่งปุ๋ยเกลือไปใส่เลยพี่น้อง พ่อมันใหญ่มาก อายุใกล้พ่อกู้ก็ เจ้าก็เอา ศูนย์ศูนย์หกศูนย์คือสิบห้ากระต่ายแหละครับไปตบไทยพี่น้อง นะครับ มันเป็นไห้กระเทือนครับพี่น้อง ให้กระเทือนติดที่หน้าครับนี่ นี่ครับต่อเฟืองยั่งอยู่พี่น้อง อันอยู่ให้หน้าน้ำเต็มแล้วเลาะนี่ก็หึ่มไปเบิดแล้วครับเป็นดินไส้ พวกกู้ก็ไม่ได้ครับเน่าเบิด จำเป็นต้องกู้ครับพฤษภาได้กู้เลยพี่น้องนี่ บ่กู้บ่ได้ครับ นี่ครับ พุ่นละครับฮอดพุ่นละพี่น้อง เถียงหน้าน้อยๆพุ่นละครับพุ่นพุ่น ครับ นี่ก็ให้หน้าพี่น้อง แนะนำให้ใส่เด้อพี่น้องเอ้ยลองมึงครับ อันนี้มันสามเดือนกลัวครับนี่ สามเดือนกลัวบ่ทันถึงสี่เดือนพี่น้อง ก็สิกู้ประมาณพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา ประมาณหกเดือนกลัวเนาะพี่น้องหกหกเจ็ดเดือนก็ได้กู้ครับอีกสามเดือนกลัวถ้าพี่น้องได้กู้นี่ครับนี่ นี่ครับ อีกบ่โดนครับ อีกสามเดือนกลัวก็ได้กู้พี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ครับลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับ นะครับ นี่ นะครับ นี่รถผ้าเบิ่งบรรยากาศพี่น้องหลังจากเลาะเบิ่งไห้มันครับ นะครับ บรรยากาศน้ำทงน้ำทาพี่น้อง พุ่นนะครับพุ่น นะครับ นะครับพี่น้อง กูม่วงกูออกดอกดีดีพี่น้องแต่ว่าจักสิจับบ่จับครับ นี่เถียงหน้าหน่อยไว้พ่อได้นอนเว้นพี่น้อง ยามมาให้มาหน้าครับ ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องเขามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยครับพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ